ที่แพ็คไว้ในถุงพลาสติกนี้คือไข่ตั๊กแตนปริมาณ1ขีดนะครับ
อือฮึ
1ขีดที่เราจะมาทำการสาธิตในการเพาะ เพื่อทำการฟักไข่นั่นเองนะครับ ก็ อุปกรณ์ในการฟักนะครับ เราก็จะมีกล่องพลาสติกนะครับ กับ มีไข่ก่อนเนาะไข่ 1ขีดครับกับกล่องพลาสติกประมาณขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็ได้ครับ
ครับ อือฮึ
ในกล่องพลาสติกเราจะมีวัสดุในการฟักก็คือจะเป็น ขุยมะพร้าว
ครับ
กับผสมกับทรายหรือกับดินอะไรก็ได้ครับที่ แล้วก็ผสมน้ำเพื่อความชื้น
อือฮึ
อยู่ในนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา
มีอัตราส่วนไหมครับอาจารย์
อัตราส่วนก็ครึ่งครึ่งเลยก็ได้ครับนะคือ
อืมหนึ่งหนึ่ง
1:1เลยครับ
อืมขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนดินหนึ่งส่วน
เท่ากัน ครับผมดินทรายแนะนำว่าเป็นดินทรายเนื่องจากว่าเป็นเม็ดถ้าเป็นดินที่มันละเอียดเกินไปอาจจะแน่นเกินไป
อืม อ
ครับผมื
ม
สาเหตุที่ต้องเป็นดินทรายกับขุยมะพร้าวเพราะว่าเราจะให้เขามีช่องว่างในการที่ฟักแล้วมุดออกได้
อ๋อ
คือจริงๆ ตรงนี้จะเป็นส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนด้านล่างนี่เราจะกดให้แน่น
ครับ
กดให้แน่นเพื่อที่จะไม่ให้ตั๊กแตนเนี่ยเขาขุดลงไปด้านล่าง
อืมนะครับดินทรายนี่คือทรายใช่ไหมครับอาจารย์
ครับทรายที่เราใช้ผสมปูนกันทั่วไปเนี่ยครับทรายละเอียดนี่แหละครับ
ทรายละเอียดอ่ะเนาะอ๋อครับผม
แต่เราก็มาร่อนให้มันละเอียดหน่อย
ครับ
โอเค เอา
ผสมกับขุยมะพร้าวเนาะอ๋อครับผม
หยาบๆออกไปครับผม เสร็จแล้วก็ผสม
หลังจากนั้น ครับ
น้ำครับ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไข่ มาใส่ในกล่องนะครับ โดยที่ พยายามเกลี่ยไข่ที่เรา1ขีดปริมาณ1ขีดนะครับ เกลี่ยอย่าให้ไข่มันทับกันนั่นเองนะครับ
โอ้โหนี่คือหนึ่งขีดได้เยอะแน่เลยอาจารย์
ไม่ ได้เยอะนะครับ ขนาดนี้
ครับ
ครับ
อาจารย์อาจารย์ครับแล้วหนึ่งขีดเนี่ยถ้ามันฟักมาทั้งหมดเนาะ มันจะได้
ก็ เท่าที่ประมาณดูนะครับ
เป็นตัวกี่ตัวครับอาจารย์
ก็500ถึง700ตัวนะครับ ถ้าฟักหมดนะครับค่อนข้างสมบูรณ์ถ้าไม่มีตัวที่
อื ม
แต่โดยทั่วไปถ้าเป็นไข่รอบแรกนะครับ ก็
อืม
รอบแรกรอบสอง ปริมาณในการฟักค่อนข้างจะ100%นะครับ
อื
ฟักจนหมดเลยครับ
ม
ฟักจนหมดเลยที่เราใส่ใน1 ขีดเนี่ยนะครับ
เรียกว่า90%นี่ได้เลยใช่ไหมอืม
ได้ครับ 90%ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็จัดเรียงอยู่ในกล่องที่ว่า
โอ้
ไม่ให้มันซ้อนทับกันนะครับ นี่คือไข่ตั๊กแตน
อืม
เสร็จแล้วเราจะใช้ดินกลบด้านบน แต่ดินที่กลบด้านบนเนี่ยเราแค่เกลี่ยๆเราจะไม่กด
อือฮึ ครับ
เพื่อเวลาเขาฟักเนี่ยเขาจะได้ขุดออกมาข้างบนได้
ครับ ครับ
แต่ข้างล่างเนี่ยเราเน้นให้มันแน่น ด้านบนเนี่ยเราควรจะอยู่ประมาณสักเซนหรือเซนครึ่ง เพราะเวลาเขาออกมันจะได้ง่าย
อ๋อ
ไม่ให้ข้างบนจะไม่ให้หนามาก
อ๋อให้ดิน
พอดีกล่องนี้มันลึกนิดนึงผมก็เลยต้องใส่ดินเยอะหน่อย
อ๋อ
ครับผม
เอาด้านบนเป็นหลักเนาะประมาณ
แล้วแต่อุปกรณ์เราเอาด้านบนเป็นหลักครับ
ใช่ไหม ก็คือมีพื้นที่ประมาณสักเซนเซนครึ่ง
ครับผม
โอ้เนี่ยนะครับส่วนข้างล่างนี่ถ้ามันลึกแค่ไหนเราก็ใส่ไปแค่นั้นเนาะ
ครับผม ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะกลบนี้ครับ
ตามอุปกรณ์เนาะ
เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเรากลบสมมุติว่าอันนี้กลบดินไปแล้วนะครับ กลบดินเรียบร้อยเราปิดฝานะครับ
อืม
เกลี่ยด้านบนให้เรียบไม่ต้องกด
อืม
เราจะนำไปอบครับ เนื่องจากว่าไข่ตั๊กแตนเนี่ย จะฟักที่อุณหภูมิร้อนครับ อุณหภูมิค่อนข้างร้อน
อืม
ถ้าเย็นๆเขาจะฟักช้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะใส่ปิดกล่องสนิทเลยครับแล้วก็เอาไปอบอาจจะใส่กล่องโฟมไว้อย่างเงี้ยเพื่ออบแล้วก็วางไว้ในที่กลางแจ้งกลางแดด
ครับ อ๋อตากแดดได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ตากแดดได้เลยครับถ้าเราจะฟักครับก็คือระยะเวลาของเขาก็ประมาณ6 ถึง 10 วัน6 ถึง 10 วันนี้ก็ฟักเลยครับ
อืม ครับ
ครับถ้าแดดดีๆนะครับ แต่ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยเขาจะช้าหน่อยจะฟักช้า
อ๋อ คือทุกวันทุกวันเราต้องเอาไปออกไปตากแดด
หรือเราไม่ต้อง
ตากแดดแล้วก็เก็บก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไว้ในที่โล่งๆที่มันอบอ้าวหน่อยก็ได้ครับให้เขาอบอยู่ในนั้นครับ
อืม ครับผม
พอถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะฟักออกมาเป็นตัว
ครับถ้าเราไม่มีกล่องโฟมแบบนี้นะครับอาจารย์เราเห็นบางท่านใช้กระสอบเนี่ยครับมัดปากได้ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วก็เอาหิ้วไปตากแดดเลย
ได้ครับ หรือกะละมังเราวางในกะละมังปุ๊บเอากระสอบวางทับด้านบนวางในที่โล่งที่มันอบอ้าวหน่อยหรือมันแดดร้อนหน่อยื
อ ม
เพราะเรามีกล่องพวกนี้ปิดอยู่แล้ว
ครับ
เขาจะอบของเขาเองแล้วว่าถึงอายุปุ๊บเขาก็จะฟักของเขาเอง
อืม ครับ
ประมาณ1 สัปดาห์แค่นั้นครับประมาณ1
ครับ
สัปดาห์เขาจะฟักครับถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับ
อาจารย์ครับขอถามเอาเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับสงสัยสมมุติถ้าเพื่อนๆนี่เพาะเยอะๆนะครับแล้ว
ครับผม
กรงเพาะเองเนาะ
ครับผม
อาจจะไม่พอ
ครับ
แล้วแต่ไข่มันเยอะเกินเนี่ย อาจารย์มีวิธีการเก็บรักษาไข่ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าไข่ที่เราเก็บนี่นะครับ
อือฮึ
เมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วว่าไข่พวกนี้นี่จะฟักที่อุณหภูมิ ร้อนใช่ไหมครับอุณหภูมิค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆถ้าไม่อยากให้เขาฟัก
อือฮึ
เราก็เก็บที่อุณหภูมิเย็นครับ
ครับ
ซึ่งไข่พวกนี้นะครับอันนี้เป็นความรู้เลยนะครับเราสามารถเก็บไว้ได้ถึง6
ครับ
เดือนครับ
6 เดือน
ครับผม
โอ้โห
ใส่ตู้เย็นเราไม่ต้องใส่ช่องฟิตนะครับตู้เย็นธรรมดาเป็นอากาศเย็นๆเขาก็จะไม่ฟักของเขาครับ
โหนี่ขนาดผมแค่สงสัยนะอาจารย์มีคำตอบให้ด้วยเนาะ
ครับผมเพราะอันนี้คือจากประสบการณ์นะครับเคยทิ้งไว้ในตู้เย็น1 สัปดาห์2 สัปดาห์แล้วเอาออกมาฟัก
อ่าฮะ
ก็ยังฟักปกติครับก็นับไปเลยพอเราเริ่มฟักปุ๊บนับวันเลยถาอากาศร้อนๆก็6
อื้ ม
วัน 7 วันฟักเลยครับ
เอ้าอาจารย์ผมสงสัยอีกแล้ว
ครับผม
สมมุติผมนี่สั่งอาจารย์ไปทางไปรษณีย์เนาะอาจารย์
ครับผม
เป็นกล่องอย่างนี้แต่ว่าเผอิญผมมีการมีงานมีธุระแล้วผมยังไม่มีเวลาเพาะเนี่ยผมเอากล่องอย่างเงี้ยเข้าตู้เย็นได้ไหม
ได้ครับ ได้เลย
ได้6 เดือนเหมือนกัน
ใช่ครับ
มันไม่เพาะไม่เสีย
ไม่เสียครับ
อ๋อ
หรือที่ทำแบบเราทำแบบนี้เราทำพร้อมฟักไว้แล้วเนาะ
ครับผมทำอย่างเงี้ย
พอส่งไปปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าระยะเวลาในการส่ง3 วันแต่เราไปถึงปุ๊บ
อ่า
เรายังไม่พร้อมที่จะฟักอุปกรณ์เรายังไม่พร้อม
อ่าใช่
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนได้ครับ
คือแบบตอนนี้เป็นกระแสเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
คือไข่อะ ใครๆก็ต้องการตามบางคนก็ไปจองไว้
ครับ ครับ
ถึงคิวตัวเองแล้วปุ๊บมากงไม่พร้อมอย่างเงี้ย
ครับ
ได้ของไปก็ไม่ต้องซีเรียสเอาไปเข้าตู้เย็นก่อน
ครับ ครับ ครับ
อัตราการพักอะครับอาจารย์ ปกติไหม
เหมือนเดิมปกติครับ
อ
ฟักเหืมือนเดิมครับ
ม โอ้โหนี่นะครับ
ฟักเหมือนเดิม
วันนี้นะครับถือว่าเป็น เกร็ดความรู้ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับเกษตรเซาะกราวนะครับถือว่า
ครับ ครับผม
ได้นำความรู้ตรงนี้มาแบ่งเพื่อนๆนะครับ
ครับผม
เพราะว่าอาจจะมีปัญหาจริงๆเนาะบอกตอนนี้คือต่างคนต่างฟังสั่งไข่มา
ครับ
บางทีกงเกิงยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมครับ
ทำไงดี
เก็บไว้ก่อนได้เก็บไว้ก่อนได้พอเสร็จปุ๊บของ
เก็บไว้ก่อนได้ไม่ต้องเอาไปทิ้ง
แต่บอกไว้เลยว่าตั้งแต่เลี้ยงมาก็ ไม่เคยเก็บถึงเดือนเลยครับ
ครับ
เพราะว่าฟักไม่ทันครับ
ครับ
ขายไม่ทันครับบอกเลยขายไม่ทันครับตอนนี้ครับไม่มีโอกาสเก็บได้นานถึง 2-3 เดือนเลยครับโอเคครับ
ขายไม่ทันเนาะตอนนี้ โอ้โห แน่นอนมากเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะว่าความต้องการสูงมากเลยนะครับ
ครับผม สูงมากครับทั้งไข่ทั้งตัวครับตอนนี้คนเลี้ยงเตรียมฟักฟักฟักต่อเนื่องอย่างเดียวไม่มีโอกาสได้เก็บเลยครับ
โอ้โห ครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับสำหรับเคล็ดลับดีๆนะครับแต่อาจารย์
ครับผม
ถ้าเพื่อนๆต้องการไข่นะครับสามารถสั่งกับอาจารย์ได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวเมื่อสักครู่ที่สาธิตให้เห็นนะครับเป็นไข่ล็อตแรกที่เพิ่งเก็บครั้งแรก
อ่า อ่าฮะ
จากกรงใหญ่นะครับ
ครับผม
ก็จะเก็บอีกรอบที่2และรอบที่3ก็จะมีปริมาณไข่มากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็โทรมาทักทายหรือถ้าไม่ทันไม่มียังไงถ้าต้องการด่วนมีเครือข่ายครับ
อือฮึ
มีเครือข่ายให้ครับ
ได้ที่เบอร์
097 091 5882 ครับ
อือฮึ
หรือ ID Line ครับ826 9822 ครับแอดมาได้เลยครับ
ครับ ครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็โอ้อาจารย์มีไข่ส่งนะครับก็สั่งไปก่อน
ครับ ครับผม
กงไว้ที่หลังก็ได้เอาไปแช่ตู้เย็น
กงไว้ที่หลังครับเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ครับ
สูตรนี้ได้ผล 6 เดือนแน่นอน
ใช้ได้ครับใช้ได้ ครับผม
โอ้
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่เมตตาให้เกษตรซอกกราวมาถ่ายทำนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรซอกกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ